เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนรู้แล้วก็ถึงจะรู้จริงว่าอ๋อ กิเลสหยาบกลางละเอียดมันเป็นอย่างนี้มันหมดเกลี้ยงไม่มีกิเลสสะอาดบริสุทธิ์ วิสุทธิคุณ บริสุทธิ์สะอาดวิสุทธิคุณอย่างนี้กรุณาธิคุณและช่วยเหลือมนุษย์ลงมือช่วยกรุณา วิสุทธิคุณ ปัญญาธิคุณกรุณาธิคุณ ฉลาดปัญญาฉลาดวิสุทธิสะอาด กรุณา ลงมือช่วยจริงๆกรุณา มีพระกรุณาธิคุณวิสุทธิคุณปัญญาธิคุณสามเส้าของ ตรีมูรตินี่ชัดเจนเลย นะ เป็นผู้ที่อยู่ในโลกุตระโลกโลกุตระเนี่ยครบสามเส้านี่ชัดเจน นี่เรียกว่าสามเส้าของความเป็นพระเจ้าคุณสมบัติและคุณธรรมของพระเจ้า วิสุทธิคุณปัญญาธิคุณกรุณาธิคุณ นะ เราก็พิสูจน์ความจริงอันนี้ได้ เรียกว่านี่แหละคือปรโลก โลกใหม่ โลกหน้าโลกที่ไม่ใช่โลกุตระก็ขออภัยไม่ใช่โลกียะโลกคนปุถุชนโลกที่ยังไม่ถึงขั้นรู้จักจิตเจตสิก รู้จักความ ไม่มีโลกียะ โลกไม่มีมันดับดับไปดับไปจนกระทั่งอรหันต์เรียกว่าหมดเลยโลกียะไม่เหลือ หยาบกลางละเอียดไม่เหลือเลยของแบบโลกียะ ซึ่งท่านก็ไล่เรียงไปทั้งเป็นสังโยชน์10ทั้งอนุสัย7เช่น ในอนุสัยในระดับสูงแล้วขั้น มานะภวะ นะ ขั้นมานะภวะ นะ1 2 3 4อนุสัยนั่นแหละกามราคะปฏิฆะทิฏฐิหรือทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัยนะ หมดไปแล้ว มานะมานานุสัยภวะภวราคานุสัย มันยังถือดียังอวดดีอยู่บ้าง ไม่หยาบและไม่ใช่มานะสังโยชน์นะ นี่มานานุสัยนะ มันมีดีและมานะสังโยชน์นะถือดีที่หยาบกว่า แต่มานานุสัยเนี่ยถือดี แต่น้อยกว่า เช่นมานะอติมานะ เช่นเป็นต้น มานะก็หยาบอติมานะเนี่ยก็ ละเอียดขึ้นแล้วสูงขึ้นแล้ว ปมาทะ ก็เรียกว่าไม่มีมานะแล้ว แต่ยังประมาทอยู่ นะ อติมานะเป็นในเรื่อง อะไร16อุปกิเลส16อะสุดท้ายปลายสุดอะ มานะอติมานะมะทะปมาทะ มะทะนี่ก็ยัง เมาอยู่ใน เพราะมะทะนี่มันน้อยกว่าอะไรหมด สุรานี่เมาหนัก เมรยะนี่ลดลงมา สุราเมรยะมัชชะ มัชชะเนี่ย ก็เหลือน้อยละ เป็นระดับที่สาม ระดับที่สามแล้วยังไปลดลงไปอีกถึงขั้น มะทะปมาทะ เรียกว่ามัชชะมะทะปมาทะ มัทธะขอไปมัชชะเนี่ยยังเมา นะในระดับ เมาสุราเมรยะมัชชะมัชชะเป็นตัวที่สาม จากมัชชะตัวที่สามนี่ไปเป็นตัวที่หนึ่งของเมาตัวสุดเมาสามเศร้าสุดท้าย มัชชะ นะมะทะปมาทะ สามเมาเนี่ย เพราะฉะนั้นมัชชะเนี่ยยังเมา ในเศร้าสามเศร้าสุดท้ายมัชชะมะทะปมาทะ มะทะก็เมาปมาทะเนี่ย ปลายสุดเลย นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีประมาท ประมาทะนี่นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องไม่ประมาทเป็นอันขาดต้องระมัดระวังจริงๆเพราะคำว่าไม่ประมาทพระพุทธเจ้าถึงตรัสเอาไว้ว่ามันสุดยอดของความชั่ว ปลายสุดของขุดความชั่ว หมดประมาทะแล้วก็จบละ เพราะฉะนั้นประมาทะหรือประมาทนี่จึงรวมไว้ทั้งใหญ่สุดและเล็กสุดเลยอยู่ในเหมือนเท้าช้าง ความประมาทเหมือนเท้าช้างแล้วรวมเท้าสัตว์ต่างๆลงไปในเท้าช้างนี้ได้หมด แต่ถ้ายุคไดโนเสาร์ก็คงต้องเอาเท้าไดโนเสาร์เนาะ แต่ว่า จริงๆแล้วเขา สามารถที่จะ ค้น รอยเท้าตามฟอสซิลต่างๆนี่นะ เขาก็เจอรอยเท้าไดโนเสาร์นี่ไม่มีรอยเท้าไหน ไดโนเสาร์ไหนใหญ่เท่ารอยเท้าช้างนะ เท่าที่ฟอสซิลที่หาได้ ยังไม่เห็นรอยเท้าไดโนเสาร์ไหนใหญ่เท่ารอยเท้าช้าง ที่เห็นกัน รอยเท้าช้างนี่กลมแล้วใหญ่ รอยเท้าไดโนเสาร์เป็น แง่งเป็นตีนเป็นอะไรแต่รอยเท้าอย่างพวกนี้ไม่มี รอยเท้าแบบรอยเท้าช้างไม่มี เป็นรอยเท้าเป็นแง่ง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  ใช่ไหม3 นิ้ว5 นิ้วอะไรก็แล้วแต่รอยเท้าไดโนเสาร์ มันไม่กลมๆบนๆเหมือนกับรอยเท้าช้างเพราะฉะนั้นรอยเท้าช้างนี่จึงรวม รอยเท้าสัตว์ต่างๆลงไปในนี้ได้หมดเลย นี่แหละรวมประมาทะก็คืออย่าประมาท รวมลงไปลงในรอยเท้าช้างนี้ได้หมดเลย เพราะคำว่าอย่าประมาทนี่อย่าเมาระดับประมาทนี่นิดหนึ่งน้อยเนี่ยท่านก็ไม่ให้มานั่ง ประมาทอะไรทั้งนั้น ต้องพยายามรักษา อย่าให้สิ่งที่มันไม่ดีแม้นิดแม้น้อยเกิดขึ้น นะ เพราะงั้นใน อนุสัยสุดท้าย มานานุสัยภวราคานุสัยอวิชชานุสัย อนุสัย5 6 7สุดท้ายนี่แหละ อันสุดท้ายนี่คืออวิชชา ของอาสวะก็อวิชชา เรียกว่า อาสวะอนุอาสวะ เรียกว่าอวิชชาสวะ นะ ส่วนของอนุสัยก็เรียกว่าอวิชชานุสัย ละเอียดกว่าอวิชชาสวะ เป็นอันปลายของอาสวะของอวิชชา ความไม่รู้ในอาสวะความไม่รู้ในอนุสัยความไม่รู้ในอนุสัยจึงเป็นตัวสุดท้ายหยุดสุดยอด อวิชชาสวะนั้นยัง ระดับหนึ่ง หมดอวิชชาสวะแล้วเป็นปัญญาวิมุตติ เป็นพระอรหันต์ในระดับปัญญาวิมุตติ ดับอาสวะสิ้น ผู้ที่จะดับอนุสัยครบ หมด สุดท้ายมานานุสัยภวราคานุสัยและอวิชชานุสัย สามเส้าสุดท้าย จึงจะเป็นอุปโตภาควิมุตติ จึงจะเป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์สูงสุด เรียกว่าอุปโตภาควิมุตติ เนี่ย เพราะฉะนั้นในความเป็นอรหันต์สองแบบ ปัญญาวิมุตติกับอุปโตภาควิมุตติ จึงมีนัยสำคัญที่ต่างกันด้วยประการฉนี้ นี่คือรายละเอียดเป็น อจินไตยที่เดาไม่ได้ที่อาตมาพูดที่พูดโดยสภาวะไม่ได้เดา คุณจะเดายังไงลองคิดดูสิว่าจะเดาอธิบายแบบเนี้ย มันจะเดายังไงมาอธิบาย แต่อาตมาอธิบายนี่ไม่ได้เดาแล้วอาตมามีอ้างอิงนะ อ้างอิงทฤษฎีของพระพุทธเจ้าอ้างอิงอาสวะ10อนุสัย7มาขยายความซับซ้อนที่มัน ภวะ ภพ อันมีรูปราคะอรูปราคะ อาสวะในระดับอาสวะ รูปราคะอรูปราคะในภวะภพ อันนี้ในภวะราคะอีกทีหนึ่งอันนั้นในภพกามอันนี้ในภพราคะ ภพภายใน มึนไหมมึนไหม ไม่มึนนะ มันก็ ระดับมันก็พอจะเข้าใจได้ชัดแจ้งอยู่ เพราะฉะนั้นการจะอธิบาย อาสวะกับอนุสัยต่างกันอย่างไรนี้ จึงไม่ใช่เรื่องจะมาที่อธิบายสุ่มสี่สุ่มห้ากันเล่น เดี๋ยวก็เละหมด <laughs> ถ้าเผื่อว่าไม่มีไม่แน่จริงมาอธิบายเดี๋ยวเถอะ อาตมามาเละเทะหมดเลยเพราะมันพอจับได้นะมันมีพยัญชนะมันมีหลักฐานหลักการของพระพุทธเจ้าใช่ไหมอนุสัย7อาสวะ10อะไรเงี้ยมันก็มาไล่ได้อยู่พยัญชนะต่างๆมันก็พอ จะเอามายืนยันกันได้อยู่ มันก็มีตัวนั้นตัวนี้ที่จะขยายที่จะมายืนยันกันได้ นะสรุปแล้ว คำว่ามานานุสัยกับ มานะ ที่เป็นอาสวะ มานะสังโยชน์นั้น จึงมีนัยสำคัญที่ละเอียด ละเอียดสุขุมต่างกันเหลือเล็กเหลือน้อยหรือว่าเหลือหยาบกว่ากันอย่างที่เป็นเนี่ย หรือว่าแม้แต่คำว่า กามราคะ ก็คือกามที่จะต้องเกี่ยวข้องกับทางภายนอก พอมาถึงภายในแล้วเขาไม่มีแล้วกามราคะมีแต่รูปราคะกับอรูปราคะ และรูปราคะกับอรูปราคะนี้แหละ นะมันเป็นภวราคะ ไม่ใช่กามราคะ กามราคะนะภายนอกแท้ๆส่วนภวราคะนี่ภายในแท้ๆใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น เพราะภวราคานุสัย กับภวาสวะ ภวาสวะ เห็นความต่างกันไหม อาสวะที่เป็นภวะ กับ อนุสัยที่เป็นภวะ ภวราคะกับ ภวาสวะภวราคานุสัย กับภวาสวะก็ต่างกันละเอียดกันเพราะว่าราคานุสัยทั้งหมดแล้วก็ จบ นะ จบในรูปเพราะว่าราคะยังแบ่งเป็นรูปโดยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ เพราะว่าราคานุสัยนะ แต่ถ้าไม่เรียกราคานุสัย ถ้าไม่เรียกรูปานุสัยหรืออรูปานุสัยท่านไม่เรียก ประเดี๋ยวมันจะวนหนักเข้าไปอีก นะเพราะว่าราคานุสัยเนี่ยมันยังมีรูปมีอรูปในตัวของมันเองละไว้ในฐานที่เข้าใจ มันยังมีหยาบเป็นรูปก็หยาบอรูปก็แน่นอนมันรู้จะเรียกอะไรแล้วภาษามันไม่มี มันก็เลยเรียกอรูปมันเกือบจะไม่ถูกรู้แล้วอ่ะ รูปสิ่งที่ถูกรู้อรูป ใช้พยัญชนะที่เหลือ มันแทบจะไม่รู้จากรูปที่เห็นได้แล้ว ไหวไหวไหววิบวิบไหววิบไหววิบไหววิบวิบวิบแป๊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 บนะ